สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้นะครับจะคัดไซส์แม่พันธุ์นะครับที่เป็นต้นใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ มีแบ่งอยู่หลายกระถางอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมีบอนสีจุลพล บอนสีเพชรพันล้าน ทศกัณฐ์ หนุมานจองถนน บอนสีโบราณบอนสีหยาดฝนโบราณนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเป็นโกใหญ่ๆแล้วก็จะนำเสนอบอนใบใหญ่อย่างเช่นบอนสีลูกไม้ต่างๆนะครับผมทุกท่านวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ มาเริ่มต้นกันที่ไซส์แม่พันธุ์อย่างเช่นบอนสีเพชร พันล้านนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะกัดสีเกือบทุกใบเลยนะครับผมทุกท่านเป็นไม้ที่ ความสูง ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับแต่ว่าเป็นต้นที่กัดสีชมพูสวยแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมทุกท่านเป็นไซส์แม่พันธุ์มีจำนวนหลายต้นนะครับ สำหรับบอนสีเพชรพันล้านกระถางนี้นะครับมีประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านมีแต่เป็นต้นที่มีหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเป็นไม้อายุประมาณเป็นปีแล้วนะครับผมทุกท่านอันนี้สำหรับคนที่ชอบบอนสีฟอร์มกอแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่านซึ่งตรงนี้นะครับเป็นบอนเลี้ยงนอกตู้เพิ่นก็เลยเป็นฟอร์มที่บ่สูงบ่ใหญ่มากนักอยู่ในกระถางสิบห้าเลยนะครับผม ใครที่ชอบบอนสีเพชรพันล้าน กัดสีเป็นฟอร์มกอสวยๆก็ มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอ มาต่อกันที่กระถางนี้นะครับเป็นบอนเก่าบอนโบราณตัวหนึ่งที่ ลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอันนี้คือบอนสีจุลพลนะครับสำหรับบอนสีจุลพลกระถางนี้นะครับได้เป็นไซส์แม่พันธุ์ฟอร์มกอแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมทุกท่าน อันนี้มีจำนวนต้นเยอะนะครับผม ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับอยู่ในกระถางใหญ่เลยนะครับผม อันนี้อยู่ในกระถางสิบห้าเลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับได้จำนวนหลายต้นมากๆเลยนะครับผมพาไปดูนะครับ นี่ครับมาดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผมสำหรับจำนวนต้นของเพิ่น จะได้ประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นกอแน่นๆแบบธรรมชาตินะครับผมมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับอีกฝั่งหนึ่งก็ มีหน่องอกขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสีของเพิ่นนั้นจะแดงสดเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แบบเต็มฟอร์มเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้ฟอร์มกอใหญ่ๆก็มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอวันนี้สำหรับบอนสีจุลพลก็เป็น ไม้เก่าตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับเดี๋ยว ว่างๆนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งนะครับสำหรับตัวนี้ มาต่อกันที่บอนสีทศกัณฐ์นะครับผมท่านเผื่อใคร ชอบต้นที่ อันนี้กำลังไล่กัดสีมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับได้หลายต้นนะครับจะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ได้จำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมีประมาณสิบต้นนะครับผมแล้วก็ มีหน่อแทงขึ้นเล็กๆประมาณสองหน่อนะครับผมท่านอันนี้สำหรับคนที่ชอบบอนสีทศกัณฐ์ที่กำลังกัดสีมาแล้วนะครับผม ไม้ตัวนี้นะครับผมถ้าเราเลี้ยงไปนานๆนะครับเพิ่นจะไล่กัดสีไปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็น เหมือนผ้าไทยเลยนะครับผมท่าน มาชมบอนสีตัวนี้กันบ้างนะครับผมท่านอันนี้คือบอนสีหนุมานจองถนนนะครับผมสำหรับบอนสีหนุมานจองถนนนั้นจะเป็นใบค่อนข้างที่จะแดงและก็ใหญ่สวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์ความสูงประมาณหกสิบกว่าเซนนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอยู่ในกระถางสิบห้านะครับ สำหรับจำนวนต้นของเพิ่นได้ประมาณสิบกว่าต้นนะครับแต่ว่ามีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่กอแบบธรรมชาตินะครับผมเป็นกอแน่นๆเลยนะครับ อันนี้ก็ใครชอบไม้พื้นใบสีแดงที่เป็นไซส์ใหญ่ก็เหมาะนะครับสำหรับกระถางนี้ ไปต่อกันที่ไม้โบราณตัวนี้กันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งนะครับที่สวยน่าสะสมนะครับแต่ก่อนค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้ คือบอนสีหยาดฝนโบราณนะครับ สำหรับบอนสีหยาดฝนโบราณนั้นนะครับเมื่อเลี้ยงไปนานๆใบเพิ่นก็จะผิวเป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับผมท่านเป็นบอนโบราณตัวหนึ่งนะครับที่นักสะสมชอบเก็บกันนะครับผมท่านกอนี้นะครับผมผมจะให้ไปเอ่อทั้งกอนี้เลยนะครับผมเป็นกอใหญ่ๆนะครับมีจำนวนต้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมทุกท่านสำหรับกอนี้พาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับค่อนข้างที่จะแน่นและก็ได้ต้นเยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับบอนสีหยาดฝนกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนต้นเยอะมากๆนะครับผมทุกท่านได้ประมาณเอ่อเกือบสี่สิบต้นเลยนะครับอยู่ในกระถางสิบห้าหน้าใหญ่ๆเลยนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้ให้ดูเอาละกันนะครับเป็นกอแน่นๆแบบธรรมชาตินะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เต็มกระถางเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับค่อนข้างที่จะเป็นกอแน่นมากๆเลยนะครับผมใคร ชอบไม้โบราณแนวนี้นะครับผมเนาะก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมทุกท่าน สำหรับบอนสีหยาดฝนโบราณกระถางนี่นะครับจะให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับน่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นไม้ใบเรียวยาวค่อนข้างที่จะสวยนะครับกอนี้ มาต่อกันที่ใครที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่ๆนะครับผมท่านอันนี้จะเป็น เอ่อบอนสีลูกไม้นะครับผมเป็นกอใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้กอใหญ่ไซส์อลังการที่ไปประดับบ้านนะครับผมสำหรับกอนี่นะครับผมเป็นกอค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปจดชื่อหรือยังนะครับผมแต่ว่า จะขายในนามลูกไม้นะครับผมเพราะว่ากระดูกเพิ่นค่อนข้างที่จะ ชัดสวยนะครับตอนเพิ่นกัดสีจะเป็นสีแดงเป่งเลยนะครับผมท่านสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมเนื่องจากได้หลายต้นมากๆนะผมเนาะในในบรรดาคลิปนี้นะครับผมกอนี้เป็นกอที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม ใครที่ชอบไม้ หน้าใหม่ๆหรือว่ากระดูกสวยๆอย่างนี้นะครับผมเวลาเพิ่นกัดสีจะเป็นสีแดงตัดกับกระดูกสี ขาวๆแบบนี้นะครับผมท่านสำหรับกอนี้ได้จำนวนต้นเยอะมากๆนะผมเนาะเดี๋ยวพาไปดูเบื้องต้นเพิ่นครับ สำหรับกอนี้อัดแน่นไปด้วยลำต้นของเพิ่นนะครับประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านซึ่งกระถางนี้อยู่ในกระถางสิบห้าเลยนะครับผมทุกท่านเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมว่าแน่นๆขนาดไหนนะครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็ มีหน่องอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆหรือว่าเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆไปประดับตามมุมบ้านหรือว่าหน้าบ้านก็เป็นไซส์ที่อลังการนะครับผมเนาะ ความสูงประมาณสี่สิบกว่าเซนนะครับแต่ว่าได้ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมกอนี้ นี่ครับใบของเพิ่นนะครับเทียบกับฝ่ามือพอดีกับฝ่ามือเลยนะครับผมแต่ว่าได้ใบดกมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ อ้าวอันนี้ก็ถ้าใครชอบใบใหญ่เลือกกอนี้หรือว่าใครชอบไม้โบราณใบยาวก็เลือกกอนี้นะครับเพราะว่า สวยไปคนละแบบนะครับผมทุกท่านแล้วแต่คนชอบนะครับ จากกอนี้ที่เป็นกอใหญ่ๆมาดูกอขนาด กลางๆกันบ้างนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้ถ้าใครชอบใบใหญ่นี่จะตอบโจทย์เลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ใหญ่ประมาณสองฝ่ามือนะครับเมื่อเทียบกับฝ่ามือเราแล้วเป็นบอนใบเหลืองที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเวลาเพิ่นกัดสีก็จะ เป็นกระดูกขาวๆตัดกับสีเหลืองนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับผมอันนี้ใครที่ชอบใบใหญ่ ใบอลังการก็จะแนะนำเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ อันนี้ถ้าใครรู้ชื่อก็พิมพ์มาบอกในเด้อครับผมทุกท่าน ถือว่าที่ขายในวันนี้ขายในนามลูกไม้นะครับผมมีประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับใครที่อยากได้ไม้ใบใหญ่ ที่เป็นใบแปลกๆสวยๆนะครับผมท่านก็นี่ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ จากกอนี้นะครับมาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีแดงกันบ้างนะครับผมทุกท่าน สำหรับไม้พื้นใบสีแดงกระถางนี่นะครับก็เป็นใบค่อนข้างที่จะสวยและกับใบใหญ่พอๆกับกระถางเมื่อกี้นี้นะครับผมทุกท่านแต่ว่าอันนี้เป็นสีแดงนะครับ พร้อมด้วยหน้าที่เปลอะไปด้วยความด่างนะครับผมทุกท่านบริเวณหน้าใบมีการเกาะนะครับผมทุกท่าน คล้ายๆกับ ลูกไม้ที่ผสมจากเจ้าปอแก้วนะครับผมทุกท่านซึ่งอันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับขายในนามลูกไม้นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผม เป็นใบค่อนข้างที่จะแดงสวยนะครับผมทุกท่าน อันนี้ จะให้ดูลำต้นของเพิ่นนะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีหน่องอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมมีต้นหลักๆอยู่ต้นใหญ่อยู่สองต้นนะครับแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นรอบๆประมาณ เจ็ดแปดต้นคือกันนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะให้ราคาเดียวกันเลยนะครับอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับอันนี้ใครที่อยากเอาไปตั้งคู่กันกะเหมาะเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ไส้ใกล้เคียงกันนะครับผม ครับเทียบฟอร์มให้เบิ่งเด้อครับผมทุกท่านอันนี้จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับผมทุกท่าน เมื่อเทียบกันแล้วนะครับผมทุกท่านสีเหลืองกับสีแดง ที่เป็นเขียวอ่อนนะครับผมตัดกันจะสวยงามและโดดเด่นมากๆนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ เป็นสีสันตัวนึงนะครับที่มานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับใครชอบกระถางไหนเป็นพิเศษก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก เก้า แปด หก สี่ ห้า นะครับเอาเป็นว่า ติดตามดูคลิปหน้านะครับผมว่าจะมีบอนตัวไหนมานำเสนออีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามและอุดหนุนนะครับ